สวัสดีค่ะ กินอะไรเต็มปาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะเอาสวัสดีก่อนเลยอย่าไปไหน เอามาม่าจะเปิดให้ดู วันนี้เราจะมาเปิดถุง ของน้องเอลล่านะคะ คุณป้าเขาส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาม่าช่วยตัดอ่ะมาม่าตัดก่อน แล้วหนูดูว่ามันมีอะไรในนี้ อุ๊บ เอานั่งนั่งตักมาม่าเรามาดูกันค่ะ เขาก็เขียนมาว่าเอ็นล่าคุณตุ้ม member ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วมาม่าตัดแล้วอ่ะเปิดเปิดอะไรอยู่ในนี้อ่ะเปิดอ่ะเปิดดึงออกมา คุณป้าเขาส่งมาให้นะคะอ่ะดึงออกมาแล้วอุ๊บเห็นไหมว้าว อะไรเอ่ย ว้าว อะไรเอ่ย มีเยอะ มีเยอะเลยถุงเท้านะคะ ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้ากันหนาวนะคะ เขาถักแล้วเขาส่งมาให้หลานนะคะ สีชมพูโอ๊ยขอบคุณค่ะแล้วโอ้แล้วก็เป็นเขาเรียก votter ที่นี่ก็เป็นถุงมือนะคะนี่อุ้ยน่ารักจังเลย ได้สามนะคะ ถุงเท้าสองถุงมือหนึ่งนะคะ อย่างนี้เป็นคู่กันน่ารักเชียว โอ้ยสีนี้สวย <laughs> เท้าจะใหญ่ น่าจะยังใส่ไม่ได้นะเท้าลูกน่าจะประมาณนี้นะคะ เขาทำเผื่อไว้ให้อ่ะไหนทดสอบดิในคู่นี้น่าจะใส่ได้มาลองใส่ หนาวหนาวนะคะ ใส่กันหนาวอุ่นๆค่ะ เป็นผ้าอุ่นอย่างดีเลยน้องอินลาใส่แหละว้าว โอ้ยพอดี นึกว่าจะใส่ไม่ได้พอดีเลยค่ะ Den er litt tynn, men den er bra ว้าว เออคู่นี้ อันนี้ถุงมือ น่ารักเชียวเอาใส่ค่ะ ใส่ลูก ใส่ดูสิ ใส่ให้ท่านผู้ชมดู ว้าว <laughs> น่ารัก ของที่นี่ถ้าเกิดว่าซื้อก็จะแพงนะคะ ถ้าเป็นงานฝีมือ เอายืนดินะยืน ว้าว สวยไหมคะ สวยไหมคะ
Vänta, vänta bilden.
เอายืนยืน
Hei, Ella. Skal du si hei til Nathan? Jeg tar bilde.
อ่ะฮะ
Jeg tar bilde bare. Hei. Ella.
ไหนหุ่น
Løft den opp, da. Jeg må løfte den, så jeg bare ta bilde fort. Ok.
<laughs> สวยไหมคะ เอาใส่ถุงมือแล้วใส่ถุงมือ เอามือใส่ เอาข้างใส่ยังไง ไม่ใช่ เออ ถุงมือใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านะคะ นี่ก็ใส่ไม่ได้หรอกมือเล็กๆเอง ใส่ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ดูแขน โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาใส่กันข้างนึง ใส่แล้วก็เล่นนะนั่น เอานิ้วโป้งมือใส่ตรงนี้สิ เราไม่ต้องใส่เอาทำอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮไฮ สวยไหมคะ สีชมพูเลยค่ะ ไฮ สีชมพูค่ะ อ่ะ เอาคุย Tusen takk อ่ะ Tusen takk ทำยังไง อ่ะ จุ๊บจุ๊บ Tusen takk ค่ะ อ่ะ Tusen takk อ่ะ สวัสดีก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ Ha det bra.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาไปให้ป๊าป๊าดูไป
Sabotene.
ว้าว น้องเอลล่าได้ สวยมากเลยค่ะ
Hei, Ella.